พายุดีเปรสชันจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ตกหนักนะครับในภาคอีสานในวันที่ 23 24 สิงหาคม ฝากข่าวดีนะครับจากโตโยต้า bz4x นะครับชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 40 นาทีวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโล ราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,500,000นะครับวันนี้ครับวันนี้นะครับอยู่ที่โตโยต้าบึงกาฬนะครับมาดูท้องฟ้าด้วยกันนะครับวันนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 24-25 องศานะครับวันนี้นะครับพายุดีเปรสชันนะครับได้เข้าผ่านประเทศไทยวันที่ 22 ถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับและก็มีพายุตกหนักนะครับในภาคอีสานนะครับในวันที่ 23 24 สิงหาคมนี้นะครับฝากข่าวดีนะครับจากโตโยต้ามีการเปิดตัวไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาที่ผ่านมานะครับใน 2 เฉดรุ่นด้วยกันนะครับยาริสเอทีฟตัวไฮบริดนะครับก็จะมี 2 รุ่นด้วยกันนะครับรุ่น GR Sport และก็รุ่นพรีเมียมด้วยกันนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 719,000 บาทในช่วงเปิดตัวนะครับและก็ GR Sport นะครับเริ่มต้นที่ 769,000 บาทนั่นเองนะครับและ bz4x นะครับชาร์จ 1 ครั้งนะครับ 40 นาทีวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโลรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองนะครับซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,500,000นะครับและก็ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,600,000นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะวิ่งได้ไกลถึง 570 กิโลเมตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 343 แรงม้าส่วนตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับแรงม้าอยู่ที่ 224 แรงม้านั่นเองนะครับ
New Yaris ATIV Hybrid มากกว่าจังหวะที่ดีที่สุด
คือการค้นพบจังหวะที่ใช่
ใช่กับทุกความรู้สึก
ใช่กับทุกเส้นทาง
ถ้าเจอจังหวะที่ใช่
อะไรก็เป็นไปได้ New Yaris ATIV Hybrid
New Yaris ATIV Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
จังหวะที่ใช่ในแบบเรา